เรื่องของสงครามของตำรวจ ผมใช้คำนี้แล้วกัน
ครับ
ไม่ใช่ศึกละ ก็คือกรณีบิ๊กโจ๊กเนี่ยก็มีต่อเนื่องมีการโต้กันไปนะทางตำรวจก็ยืนยันข้อกล่าวหา
ครับ
อธิบายละเอียดทำ presentation มาอธิบาย
ครับ
มีคลิปมีอะไร ทางบิ๊กโจ๊กก็ให้ทนายมาโต้
ครับ
ว่าเอ้าไปบังคับเข้ามาหรือเปล่าพยานและที่สำคัญที่สุดมีการบอกว่าบิ๊กโจ๊กหนีไปแล้ว
ครับ
วันนี้ทนายความก็เลยมาบอกเลยไม่ได้หนีเจอกันประจำ
ครับ งั้นเริ่มต้นที่ท่านนี้ก่อนเลยนะครับวันนี้เนี่ยทางพลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์รองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็มาแถลงความคืบหน้าคดีสินบนทองคำจำนวนกว่า10ล้านบาทที่มีการกล่าวหาบิ๊กโจ๊กนะครับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานอดีตรองผบตรที่ไปติดสินบนหนึ่งในกรรมการปปชเนี่ยนะครับทางพลตำรวจโทไตรรงค์วันนี้เชิญตำรวจที่เกี่ยวข้องกับการตรวจค้นบ้านพักของนายสุรสิทธิ์นายสุรสิทธิ์คนนี้เนี่ยนะครับเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของประจำตัวกรรมการปปชท่านที่ถูกกล่าวหานี่แหละนะครับแล้วก็ถูกระบุว่าเป็นคนรับทองคำจากพันตำรวจเอกภาคภูมิพิสมัยที่เรามีคลิปมาให้ดูก่อนหน้านี้ที่ไปส่งกันที่สมาคมชาวปักใต้นั่นแหละนะครับในขณะเดียวกันวันนี้ทางตำรวจเอาคลิปวิดีโอประกอบกับเนื้อหาในการสอบปากคำพยานในคดีเอามาเปิดให้ดูเลยนะครับซึ่งพยานคนนี้น่ะ ยอมรับว่าไปที่สมาคมชาวปากใต้เนี่ยจริงๆมีการส่งมอบทองคำกันจริงๆตัวพยานก็ยืนยันว่าเป็นเพียงผู้รับคำสั่งเท่านั้นแล้วก่อนหน้านี้ปรากฏว่าพยานคนนี้เนี่ยไปแจ้งความกลับชุดสืบสวนว่ามีการบังคับขู่เข็นนี่มันเข้าข่ายผิดตามพรบอุ้มหายนะถูกบังคับสอบปากคำแล้วก็เอาคุมตัวไว้ที่สถานีตำรวจภูธรท่าฉางนานกว่า13ชั่วโมงเลยไม่ได้พบไม่ได้เจอใครเลยนะเอากระดาษ A4 เขียนข้อความมาให้แล้วเอามาให้เซ็นอะไรต่างๆเนี่ยนะครับแล้วคลิปทั้งหมดเนี่ยนะครับที่เอามาเปิดให้ดูวันนี้3นาทีแต่ทั้งหมดเนี่ยมันยาว3ชั่วโมงนะครับแล้วพลตำรวจโทไตรรงค์บอกว่าบรรยากาศในการสอบปากคำที่เกิดขึ้นตอนนั้นนะครับวันนั้นเนี่ย
ครับ
ชุดสืบสวนทำตามขั้นตอนมีการอ่านหมายค้นตรงกับคดีที่ มีการแจ้งผู้ถูกกล่าวหาในฐานะพยานอีกทั้งผู้ถูกกล่าวหาก็สมัครใจไปที่สถานีตำรวจกับเจ้าหน้าที่เองนะครับเนี่ยเขาก็จะมีภาพตามขั้นตอนให้หมดเลยเดี๋ยวให้คุณผู้ชมไปดูภาพนะครับที่ตำรวจเขายืนยันมาว่าไม่ได้มีการบังคับไปสถานีตำรวจนะครับเอาไปดูกันนะครับ
อันนี้คือการแจ้งข้อหา
ตอนนี้น้องแววผมบอกว่าติดขับรถไป
หมาย
ผมครับมันจะเป็น
อ้าวเราได้ใจครับอ่ะ
ขันได้ยัง
สันเต้าอ่ะ
แหวนครับ
แต่นั้นไปดังดังเข้าไปแล้วกัน ครับเดี๋ยวผมมาส่งไม่ไปหนัง
เดี๋ยวให้คนนี้ไปรับเพราะว่า ครับ
ได้ได้ผมเดี๋ยวผมไปกัน
ในส่วนของทนายความใช่ไหมหรือตรงไหนก่อนฮะนี่
ไปดูในส่วนของคุณสุรสิทธิ์คนเมื่อสักครู่นี้คนนี้นี่แหละนะครับ
อ๋อ
ที่บอกว่าการไปตรวจค้นเนี่ยนะครับแล้วก็ไปพูดถึงเรื่องของการว่ามียาเสพติดไหมมีอะไรไหมนะครับทางตำรวจว่าบอกว่าการอ่านหมายค้นเป็นการอ่านหมายตามปกติเพื่อที่จะสอบถามว่าในที่นี้เนี่ยมียาเสพติดมีอาวุธปืนหรือเปล่าเป็นบทพูดปกติของการอ่านหมายนะครับที่ต้องมีการพ่วงส่วนนี้เข้ามาด้วยนะครับแล้วที่พูดถึงเรื่องการสอบปากคำอันนี้เป็นภาพที่เป็นการสอบปากคำภายในห้องนะครับซึ่งเป็นวันที่ 25 ธันวาคมนะครับช่วง 7 โมงเช้า ถึง7โมงเช้าของวันที่ 26 ก็คือ6โมงเย็นของ 25 ไปต่อถึง7โมงเช้าของ 26 นะครับแล้วก็ยืนยันบอกว่าห้องสอบสวนเนี่ยสามารถเปิดประตูได้ตลอดเพื่อให้พยานเนี่ยไปพบเจอกับคนที่ติดตามมาแล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้บังคับมาหรือว่ากดดันให้อยู่เพียงคนเดียวในนั้นเนี่ยมีผู้บังคับการกองพิสูจน์หลักฐาน 8 อยู่ด้วยในส่วนที่นายสุรสิทธิ์ให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยเป็นเพียงผู้รับคำสั่งคือทางพนักงานสอบสวนก็เชื่อตามที่นายสุรสิทธิ์พูดนะครับแล้วก็หลังสอบปากคำเสร็จก็ให้เขียนบันทึกคำให้การยืนยันความบริสุทธิ์แล้วก็ส่งให้พนักงานสอบสวนบก.ปปป.ยืนยันว่าไม่ได้บังคับนะฮะ
อ่ะเดี๋ยวฟังจากปากของพลตำรวจโทไตรรงค์เลยว่า ไม่ได้มีการทำอย่างที่ข้อกล่าวหาใช่ไหม
ครับแล้วก็มีอีกพูดถึงอีกเรื่องหนึ่งเรื่องที่บอกว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยศาลปกครองสูงสุดนัดอ่านคำพิพากษาในคดีที่บิ๊กโจ๊กไปยื่นฟ้อง ทางผบ.ตร.นะครับทางกพคตร.และนายกเนี่ยนะครับเรื่องที่ว่าให้ถูกออกราชการไว้ก่อนเนี่ยนะครับมีกระแสบอกว่าถ้าคดีนี้เป็นบวกท่านจะได้กลับมานะครับอาจจะเป็นยังไงฟังนะฮะ
ถ้าตัดสินว่าคำสั่งที่ให้ออกไว้ก่อน ท่านรองโจ๊กจะบริสุทธิ์เลยกลับมาได้ ผมเรียนว่าคำสั่งที่ตอนนี้อยู่ในการที่จะ อ่านคำพิพากษาใช่ไหมครับพรุ่งนี้เนี่ย คือท่านรองโจ๊กไป ฟ้องที่ศาลปกครองสูงสุด ในเรื่องคำสั่งให้ออกไว้ก่อน คำสั่งให้ออกไว้ก่อนเนี่ยเป็นการใช้อำนาจของผู้บังคับบัญชาของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตามกฎหมายตำรวจ เนื่องจากเห็นว่าตำรวจเนี่ยเป็นอาชีพที่ กระทบต่อความสงบสุขเรียบร้อยของพี่น้องประชาชน หากผู้บัญชาเห็นนะครับว่าข้าราชการตำรวจท่านใดที่กระทำความผิดนะครับผมขออนุญาตไม่อธิบายรายละเอียดแล้วกันนะร้ายแรงทำนองนี้ ถ้าเห็นควรให้ออกจากราชการไว้ก่อน ก็ให้ออกไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยก็ต้องมีการตั้ง คณะ กรรมการพิจารณา